สวัสดี เอฟ ซี ทาง TikTok กันทุกคนนะคะ ใครสนใจจะมาซ่อมเครื่องไฟฟ้านะคะ เชิญนะคะที่ร้านยายนีนะคะ ช่องยายนีนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ อยู่ตำบลแม่ยาวนะคะ พี่น้องจ๋าอยู่ตำบลแม่ยาวนะคะ เส้นทางมาทางวัดห้วยผักกั้งนะคะ พี่น้องจ๋าข้างป้อมตำรวจตำบลแม่ยาวนะคะ เลยมานิดนึงจะมีร้านเคอิเล็กทรอนิกส์นะคะ พี่น้องจ๋าใครสนใจก็มานะคะ เป็นพิเศษนะคะ <laughs> โฆษณาร้านเจ้าของตัวเองนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋าเห็นไหมช่างกำลังซ่อมนะคะ ช่างมีฝีมือนะคะ โอเคนะจ๊ะนะจ๊ะใครสนใจมาเด้อพี่น้องเอ้ยทางเชียงรายเด้ออยู่ในเมืองนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่มันอยู่ออกนอกนิดนึงนะคะอยู่แถววัดห้วยพระกั้งเด้อมาทางนี้เด้อป้อมน้ำตำรวจตำบลแม่ยาวเด้อค่ะพี่น้องใครสนใจมีเบอร์โทรนะคะซ่อมทุกอย่างนะคะ มีพัดลมมือสองมีตู้เย็นมือสองและเครื่องซักผ้ามือสองด้วยนะคะ มีหลายอย่างค่ะพี่น้องเอาซ้ำนี่นะคะสวัสดีกันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะ